สวัสดีเจ้าเพื่อนๆทุกคนเจ้า วันนี้เราพามาดูไร่พริก <laughs> เรามาดูการปลูกพริกของที่บ้านนะเจ้าเป็นเนี่ยดูดูต้นพริกของที่บ้านเจ้า วันนี้เรามาเก็บพริกกัน ส่วนใหญ่แถวบ้านจะนิยมกินพริกแบบนี้กันเจ้า พริกป้อมๆสั้นๆ แต่ก็บ่สั้นมากนะเจ้าเขาฮ้องว่าพริกแดโดเจ้า แต่เขาบอกว่าที่อื่นเป็นฮ้องว่าพริกอะไรอย่างนะเจ้า แล้วก็ยังจะมีปลูกแบบเป็นพริกแบบนี้ เม็ดยาวๆแบบนี้ เปิ้นฮ้องว่าพริกกะเหรี่ยงเจ้า แบบเขาบอกว่ากะเหรี่ยงเผ็ดสุดๆ แต่แต่เราว่าพริกแดโดเนี่ยเผ็ดกว่าเจ้า <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการเก็บพริกเนาะ มาช่วยกันเก็บกันนะเจ้า เก็บพริกกันเถอะ เราจะพามาดูอันนี้คือพริกกะเหรี่ยงเจ้า เม็ดยาวๆแบบนี้เขาเรียกว่าพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยง มันงามยิ่งยิ่งถ้าเราปล่อยให้มันเป็นสีแดงๆแล้วมันจะยิ่งงามขนาดแต่ว่าของเรานี่มันจะบะตันแดงเจ้าเพราะว่าลูกค้าเพิ่นสั่งไว้อย่างก่อนนี่เม็ดยาวๆแบบนี้เป็นห้องพริกกะเหรี่ยงยาวเจ้า เผ็ดมากเหมือนกัน แล้วก็จะมีพริกแหมแบบนึงที่ที่ว่าเผ็ดมากๆของ โคตรเผ็ดเลย นี่ของห้องพริกแดโดคือเม็ดแบบป้อมๆแบบนี้เจ้า นี่เม็ดป้อมๆเนี่ยมันแบบว่ามันจะเผ็ดขนาดเลยเจ้าที่บ้านที่บ้านเฮาฮ้องว่าพริกแดโด แต่เฮาบอกว่าที่อื่นเป็นฮ้องว่าพริกอะไรอย่างนะเจ้า เนี่ย แล้วลูกมันก็ดกมากด้วยน้ำหนักดีราคาดี ช่วงนี้พริกราคาดีเจ้า ดูลูกอ้วนๆเดี๋ยวให้ดูกัน นี่ลูกอ้วนๆเลยเจ้า ที่สวนเราก็จะปลูกพริกหลายอย่างเจ้า ปุ๋ยเราก็จะใช้แบบ ปุ๋ยอินทรีย์นะเจ้าที่สวนจะเป็นแบบว่าปลอดสารพิษหมดเลย เรียกเป็นพริกปลอดสารพิษสารพิษพริกออร์แกนิก นี่แม้แต่ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยหมักเจ้าตีไซแล้วก็ปุ๋ยคอก ทั้งฮอร์โมนเราก็จะทำเองพ่นเองหมดเลยเจ้า มามาทุกคนมาช่วยกันเก็บพริกแล้วมาช่วยกันเก็บพริกเจ้า อ้ามันสูงดูต้นมันก่อน <laughs> ต้องเขย่งเก็บ <laughs> แล้วเราก็ต้องเก็บแบบระวังด้วยนะเดี๋ยวกิ่งมันจะหัก ทุกคนตอนนี้เราจะพักเที่ยงแล้วเจ้า หลังจากที่เราเก็บพริกเสร็จแล้ว วันนี้เราจะมาดูว่า คือเรื่องของเรื่องคือลืมเอากับข้าวมาจากบ้านเจ้า <laughs> มีแต่ข้าวแต่ไม่มีกับ เดี๋ยวมันมีถั่วฝักยาวอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตำถั่วฝักยาวกัน นี่ เก็บก่อน เราเขาจะตำถั่วฝักยาวสูตรคนดอย <laughs> สูตรคนเหนือเลยเจ้านี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าวิธีการตำเปิ้นจะตำกันแบบไหน เดี๋ยวเก็บถั่วก่อนเนาะตำถั่วฝักยาวสดๆเลย นี่ นี่เห็นก็ยาวแต่แต่มีตรงไหนอีก ยังดีนะเจ้าว่า เวลาเวลาเราลืมกับข้าว หรือว่าลืมอะไรอย่างที่ไร่ที่สวนเนี่ยเรายังพอมีโอ้มีเยอะเลย ยังมีแบบว่า มีผักที่เราปลูกอ่ะ เอาไว้กินได้อยู่อุ๊ยมดเยอะ ทุกคนเรามา นอกจากที่เราว่าจะทำตำถั่วแล้ว แต่คิดไปคิดมาเราน่าจะทำตำน้ำพริกน้ำปูตัวเห็นสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะ เราเห็นเราเห็นแตง แตงกวาอยู่ อันนี้คือถั่วถั่วถั่วสีม่วงๆนะเจ้า แต่ว่ามันยังบ่มีดอก มันยังบ่มีหน่วยเตื้อโอ้แตงไทยเราก็ยังมีอยู่หนึ่งแก่นสองแก่น แต่เราไปหาดูแตง แตงที่เราจะเอาไปกินกับน้ำพริกน้ำปูสักกำเจ้าว่ามีก็เอ้ยเจอแล้ว นี่ นี่ทุกคน นี่ อย่างน้อยเราก็ได้มาแต่งหรือว่าแตงกวานะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกับน้ำพริกน้ำปูเจ้า วันนี้เราจะทำทำตำมาถั่วฝักยาวกับน้ำพริกน้ำปู ไปไปดูกันดีกว่าเจ้า ไป แต่ว่านี่คือบรรยากาศที่ไร่เหมือนเดิมเจ้าแหลมแหลมตรงนู้นก็คือภูลังกาเหมือนเดิม แล้วเราก็เดินไปทำกับข้าว เขาจะไปตะตีห้างพักของเขาเน่ะเจ้า เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวไปเนี่ยตำมาทัวกันตีห้านแล้วก็นี่คือบรรยากาศที่ไร่ ก็ยังแบบว่าอึมครึมครึมครึมแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้คือต้น เขาฮ้องว่าต้นลูกพีชเจ้านี่เริ่มโตแล้วมันบอกว่าสามปีจะฮื้อผลนะเจ้า ปีนี้เข้าปีที่สองแล้วเจ้า เนี่ยต้นมันสูงใหญ่มากเลย อันนี้คือโรงโรงเพาะชำ <laughs> นี่ ตรงนี้คือโรงเพาะชำเจ้าข้างในจะเป็นต้นพริกทั้งนั้นเลย นี่คือ คือค้างถั่วที่เราเก็บกันตะกี้ แล้วก็ตรงนี้คือห้างพักของเรา นี่ เป็นห้างพักของที่บ้านเลยเจ้าถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปทำตำถั่วกัน นี่บรรยากาศแบบบ้านๆเจ้าอันนี้คือ คือเขาต้มอาหารอาหารหมูนะเจ้านี่คือหม้อต้มอาหารหมูเขาจะต้มมะละกอหรือว่ามะเตดเจ้า ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะเนี่ยตำมะถั่ว
โย่เดือดบุญบุญ
ตำมะถั่วสดๆนี่ ตำมะถั่วดอย ตำสูตรคนดอยหรือว่าสูตรคนเหนือแต๊ๆเลยเจ้าเพื่อก็จะมีใส่พริก พริกขี้หนูที่เราไปเก็บมา
โอ้ยนี่ทุกคน
ทุกคนทุกคนกำลังรอกินข้าวอยู่แต่ว่ารอไปก่อนเนอะกำลังตำ
ยายุ่ง
เดี๋ยวใส่เกลือลงไปอย่างน้อยหนึ่งเจ้า
ยามันจะยุ่งจะเป็นนี่
เพื่อความอร่อย
อย่าได้
ดูครกครกแกนตะเอียะ
ที่เสียกินหลับคู่กัน
คนนี้ตำถั่วเราถั่วเราเริ่มละเอียดเริ่มแหลวแล้วเจ้าเราก็จะตามด้วย ตามด้วยกะปิ สูตรคนดอยเราใส่กะปิไปอย่างน้อยหนึ่งเจ้า แล้วก็มะนาว
เดี๋ยว
ใส่
เลขอยู่บอก
มะนาวลงไป
เออเดี๋ยวเอาสองเอาสองสองสองสี่เจ็ดเออ สองสี่ห้า
ใส่มะนาว
ห้าศูนย์ศูนย์
หอมหอมมะนาวขนาดเลยเจ้าหอมทั้งมะนาวทั้งมะถั่วมะถั่วแบบสดๆแบบกรอบๆเลย
สองศูนย์ศูนย์ เอาละสิบสิบแล้วเด้อ
หอมมาก
เออเออ เออเออเออ เออเออ
อยากได้อยากได้ผงอูมามิอ่ะอยู่ไหน
เออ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 
ผงอูมามิ
เอา ดูปาดเดี๋ยวอันที่ปาดแล้วก็เหนียว
นี่ ผงที่ขาดไม่ได้ อยู่ที่ไหนก็ต้องพกไปตัว <laughs> มามาห้างให้มาให้มาสวนก็ต้องมีติด มีติดอยู่ ใส่ลงไปอย่างน้อยหนึ่งเจ้าเพื่อความอร่อย
อืม
อืม
ต้องเสีย
น้ำลายนี่แบบว่าปุ๊สุนบุญแล้วเจ้าน้ำลายสอ นี่ทุกคน นี่คือตำมะถั่วคนดอยเจ้า
นะอันนี้เสีย
ล้ำขนาดเลย สุดยอดค่ะ โอเคพอ เดี๋ยวเราไปอาหารเริ่มค่ะเริ่มก่อน
ไปทำ
อืมเสร็จแล้วตำถั่ว
ลืม
เดี๋ยวเหลือหาเมนูหนึ่งเดี๋ยวเหลือน้ำพริกน้ำปู
ดีแล้ว
บ้านสิยศมาที่
อันนี้ก็คือมะแตงเจ้า
ทิศนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะปอกแตงกินกับน้ำพริกน้ำปู
เดี๋ยวมาคำเมียมนี่
โอ้
เมนูต่อไป นี่คือพริก
พุทธ นั่นจะ
พริก
ไหน
ได้เชื่อ
ที่เรา
กับข้าว
มัน
เอาไปจี
นะเห็น
จะนั่น
เรียบร้อย
ตักไอ้นั้น
เลย
แล้วเจ้า
ใส่ถุงมาบ่ใจ
พริกจี
ในถุงมาอยู่แล้วก็แอบเข้า
จะพูด
อ๋อ
หมดละ
เขาใส่ของง่ายเนี่ย
พริกจีแล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไป
เนี่ย
ใส่หอมลงไปอย่างน้อยหนึ่งเจ้า
พุทธเขาครับอย่างนี้
แล้วเราก็จะโขลก
เราหูไปหมด มีกระสอบน้อยนิดกันเด้อ
ใส่เกลือลงไปอย่างน้อยหนึ่งเจ้า
นิดขาใส่อย่าง
ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง
สอบน้อยกับสอบอ่อนๆนั่น
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
นี่ขนาดนั้นเป็นของอืม
แล้วก็ใส่ผงอูมามิไปอย่างน้อยเจ้า
สอบขาวนั่น
เพื่อความอร่อยน้ำพริกน้ำปูของเรา เราปลูกพริกขายเราก็ต้องกินพริกจะเอา เอามันทุกพริกเลย น้ำปูดำๆ
น้องเห็นแล้วอืม
หอมขนาดเลยเจ้าน้ำปู นี่กับข้าวด่วนเจ้าเมนูเมนูสำหรับคนลืมกับข้าวไว้บ้านเจ้า ยังดีนะมาตีสวนยังมีกินอยู่ ยังมีเมนูอื่น อืม เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เมนูน้ำปู ง่ายๆ แต่อร่อย นี่น้ำปูดำๆ กินกับมาแต่งลำขนาดเลย เดี๋ยวชิมก่อน อื้อหือ สุดยอด ลำขนาดเลยเจ้ามาเด้อเจ้ามากินข้าวตอนตะกันนะ ก็ตอบเลยคนได้เวลากินเจ้า
เป็นแล้วก็ ข้าวเหนียวแกงด้วย
โอ้ถามมันนะ
ส้มได้ที่ ส้มกำลังดีเลยตำมาถั่วล้ำขนาดเลย
วันมันหอมบดมา
น้ำพริกน้ำปูเจ้า กินกับมาแต่ง ดูแอบทุกคนข้างหลัง นี่
ใส่เยอะแค่เนาะ
<laughs> นี่ล้ำก็ลุงหนานล้ำก็
ล้ำขนาด
นี่เราสักค
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เดี๋ยวลุงหนานขี้เรา
เอาเตะใหญ่ๆก่อนกำใหญ่ๆก่อนนี่น้ำพริกน้ำปูเนี่ย
อืม <laughs>
นี่นะน้ำพริกน้ำปูครับ
อืม
อืมน่า
แสงหัว
อืม
ขนาด
จิบง่าย
แบบ
ต้องกำแจงแจง
อืม
อืม อาหารบ้านธรรมชาติ
ดีจังมาแต่งค่ะ ทุกคนบอกว่า หิวข้าวมาเมินแล้วกำลังได้กิน <laughs> เนี่ย กินกันอร่อยมากไปอิดลำกับไปอิด
ลำเจ้า
เออนะ อันนี้คนไทยเป็นบอกว่าลำขนาด <laughs> ไปแล้วเจ้าสำหรับวันนี้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ง่ายๆตัวนะเจ้า สำหรับคลิปเก็บพริกแล้วก็มีตำถั่ว ตำน้ำพริกน้ำปูตัวเจ้า
มันแต่
ไปแล้วเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตัวนะเจ้าไปแล้วค่ะ